วันนอสามารถเปิดพรรคประชาชาติ แล้วมีสสเข้าไปนั่งในสภา8คน ท่านผู้ชมคิดดูว่าใช้เงินมากมายมหาศาลขนาดไหน ใครทำได้ถ้าไม่ใช่นายวันนอ นายเด่นทำได้ไหมณัฐบุรินทร์ทำได้ไหมมุกสุไลมานทำได้ไหมอารีเพ็ญอุตรสินทำได้ไหม ไม่ได้อารีวงศ์อารยะยังไม่กล้าทำเห็นไหมครับชาดาไทยเศรษฐ์เคยเปิดพรรคการเมืองเองหรือยังยัง อนุมัติอามัดเคยตั้งพรรคเองหรือยังยังเพราะฉะนั้น เห็นอิทธิพลของนายวันนอหรือยังถ้าเทียบมุสลิมทั่วแผ่นดินไทย ไม่นับจอมกบฏเปรมเนี่ย เชื่อหรือยังว่าวันนอ คือมุสลิมที่มีอิทธิพลสูงสุด เราถึงเห็นภาพนายวันนอไปมอบปริญญาที่มหาลัยฟาตอนี เป็นผู้มอบ เราเห็นนายวันนอไปพูดเปิดงาน มหาลัยเกริกที่เปิดมุสลิมนานาชาติเห็นไหมครับ เราเห็นบทบาทนายวันนอที่ เป็นที่ยอมรับ อย่างกว้างขวาง เห็นแบบนี้ เสมอต้นเสมอปลายยังไม่มีใครเหนือกว่านายวันนอ แล้วที่แท้นายวันนอคือใคร